นายอั้น ณัฐประคันเข็มขาว และนายเจมส์ สันคณัฐจันตวงศ์ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกัน และเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาจนถึงอุดมศึกษา ทั้งสองมีความสนใจทำหนังสั้นมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนทุ่งช้าง โดยผู้อำนวยการวิสุทธิพิมมาศในขณะนั้น และนายพิเชษฐ์บุญทวี ครูที่ปรึกษาและควบคุมดูแล ได้ส่งทั้งสองคนและเพื่อนอีกส่วนหนึ่ง เข้าอบรมตามโครงการ สร้างฝันให้น้องได้ลองทำหนัง โดยวิทยากรจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส มาจัดอบรมที่จังหวัดน่าน มีโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าอบรม ห้า โรงเรียนคือ โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคาร โรงเรียนสตรีศรีน่าน โรงเรียนสา โรงเรียนมัธยมป่ากลาง และโรงเรียนทุ่งช้าง หนังสั้นเรื่องแรกที่ได้ทำคือหนังสั้นเรื่องครั้งหนึ่งในชีวิต ได้ฉายในงานอบรมทำหนังสั้นที่วัดแช่แห้ง และทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส หลังจากนั้นก็ทำหนังสั้นมาตลอด โดยใช้ชื่อทีมว่า ที ซี เอส ที่ย่อมาจากทุ่งช้างสตูดิโอ หรือทุ่งช้างสคูล ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้อำนวยการประกวดพายัพสถาน เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งช้าง ต่อจากผู้อำนวยการวิสุทธิพิมมาศ และได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมการทำหนังสั้นของทีม ที ซี เอส เป็นอย่างดี ผลงานหนังสั้นของ ที ซี เอส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีประมาณ ห้าสิบ เรื่อง มีทั้งผลงานที่ทำขึ้นเพื่อสมัครเข้าร่วมการอบรมหนังสั้น ผลงานที่ทำระหว่างการอบรม และผลงานที่ทำขึ้นเพื่อการประกวดแข่งขันโดยตรง ซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศ หลายรายการดังนี้ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัล ความคิดสร้างสรรค์ บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากโครงการสร้างฝันให้น้องได้ลองทำหนัง โดยสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส จากภาพยนตร์สั้นเรื่องครั้งหนึ่งในชีวิต ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับม.ต้น จากหนังสั้นเรื่องมวยไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับม.ปลาย จากหนังสั้นเรื่องภรรยาสี่คน ในโครงการสร้างคลังความรู้กับทูปลูกปัญญา ดอท คอม ครั้งที่หนึ่ง รางวัลชมเชยจากหนังสั้นเรื่องแม่น้ำโขงสายน้ำแห่งชีวิต ในงาน Indo China Festival ณ จังหวัดพิษณุโลก รางวัลชมเชยจากหนังสั้นเรื่องเพราะชีวิตมีค่าจัดโดยกกต.ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการประกวดสื่อของสคูลบัสจากหนังสั้นเรื่องเหยื่อ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับภาคเหนือและรองชนะเลิศอันดับสองระดับชาติในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่หกสิบจากหนังสั้นเรื่องพอเพียง รางวัลชมเชยจากหนังสั้นเรื่องพอเพียงโดยกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับภาคเหนือและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติในงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนครั้งที่หกสิบเอ็ดจากหนังสั้นเรื่องของขวัญจากพ่อ การแข่งขันตัดต่อภาพยนตร์ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่หกสิบเอ็ดได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคเหนือ และได้รางวัลเหรียญทองแดงระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจากหนังสั้นเรื่องภาพถ่ายรูปป่า โครงการปิ๊งตอนสิบเรื่องเล่าจากผืนป่าตะวันตก รางวัลชมเชยจากหนังสั้นเรื่องสิทธิหนังสั้นส่งเสริมการเลือกตั้งโดยกกต.รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับม.ปลายจากหนังสั้นเรื่อง My Super Hero โครงการหนังสั้นเพื่อการเรียนการสอน โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศกิษณาบอลโปรเจกต์ในเทศกาลภาพยนตร์สั้นครั้งที่สิบห้า จากหนังสั้นเรื่องของเก่า โดยมูลนิธิหนังไทย และเป็นตัวแทนหนึ่งในเก้าของเยาวชนไทย นำหนังสั้นไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นในเทศกาลภาพยนตร์เยาวชนเอเชียโอเชียเนียและอเมริกาเหนือ หนังสั้นเรื่องของขวัญจากพ่อ
มึงจะไปไหน
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
ผมกำลังไปสมัครมหนึ่ง
หนังสั้นส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประเภทบุคคลทั่วไป
กูบอกมึงแล้ว จบมสามมึงออกมาจากการไหน
โครงการสร้างคลังความรู้กับทูปลูกปัญญาครั้งที่สอง หนังสั้นเรื่องชาวนาได้รับรางวัลชนะเลิศนกพิราบขาว และรางวัลดีเด่นช้างเผือกพิเศษ ในเทศกาลภาพยนตร์สั้นครั้งที่สิบหก ได้เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่สิบ และเทศกาล Freedom Film Festival ประเทศมาเลเซีย และก่อนที่ทั้งสองจะจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ก็ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆในการทำหนังสั้น ให้กับ ที ซี เอส รุ่นน้อง ได้ต่อยอดความสำเร็จของรุ่นพี่ให้คงอยู่ต่อไป ผลงานของ ที ซี เอส รุ่นที่สอง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับมัธยมศึกษาจากหนังสั้นเรื่องหลบหลีกเพื่อป้องกันตัวโครงการสร้างคลังความรู้กับทูปลูกปัญญา ดอท คอม ครั้งที่สอง ได้รับรางวัลในระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษา
เพราะอะไร
ประกวดวิดีทัศน์บอกรักพ่อในแบบของคุณเฉลิมพระเกียรติรวมใจไทยเป็นหนึ่งโดยวุฒิสภา
ถึงได้แต่ทำสวน เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ทำไม พ่อไม่เคยสนใจหนูเลย
ได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากหนังสั้นเรื่องเพราะว่าพ่อ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจากหนังสั้นเรื่องพอเพียงตามคำพ่อ รางวัลชมเชย จากหนังสั้นเรื่องสำนึกดีเพราะพ่อหลวง และตัวแทนนักเรียนทั้งสามทีมได้ออกรายการถ่ายทอดสดรวมใจไทยเป็นหนึ่ง ทางสถานีกองทัพบกช่องห้า รางวัลชนะเลิศกิสุนาบอนโปรเจกต์ จากหนังสั้นเรื่อง Poppy Love ได้ไปศึกษาดูงานณประเทศญี่ปุ่นในเทศกาลภาพยนตร์เยาวชนเอเชียเป็นปีที่สอง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากหนังสั้นเรื่องผู้หญิงที่สวยที่สุด ในโครงการสุดยอดผู้นำผลิตสื่อความดีโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตและธนาคารออมสิน นักเรียนทีมงานทั้งสามคนได้รับสิทธิ์เข้าเรียนมหาวิทยาลัยรังสิตโดยไม่เสียค่าบำรุงการศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากหนังสั้นเรื่องแม่น้ำน่านบ้านเฮา จากการประกวดสื่อดิจิตอลครั้งที่สี่ ไทยพุทธวิว ดอท คอม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
หยุด เรารู้วิธีแล้ว
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากหนังสั้นเรื่อง The Mission จากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม จากผลงานหนังสั้นที่ทำมาส่งผลให้นายอั้นและนายเจมส์สองแกนนำของทีม ที ซี เอส ได้รับทุน แปดสิบสี่ พรรษามหาราชา ศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ในคณะนิเทศศาสตร์ เอกภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต และนายพิเชษฐ์บุญทวี ครูผู้ควบคุมดูแล ได้นำกิจกรรมหนังสั้นสร้างคนเก่งพัฒนาคนดี เข้าประกวดในรายการ Microsoft Thailand Innovative Teacher Leadership Award สองพันสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นหนึ่งในสิบตัวแทนครูประเทศไทย เข้าประกวดในระดับเอเปก เพื่อคัดเลือกตัวแทน เข้าแข่งขันในระดับโลกต่อไป